วันนี้ผมจะพามาเจาะลึกลงไปเลยว่า ไอ้รถการ์ตูนเนี่ยมันมีแบบไหนบ้าง ตอนนี้เรายืนอยู่กับนักแข่งที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทย นี่ครับคานน่าจะต่างกับปีกยังไงถามว่าพอเวลามันเด้งขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันจะไปทั้งแพถูกต้องไหม
Roll bar ครับ เอาไว้รูดต้นไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะหัวใจของคันนี้ใช้เครื่องยนต์อะไร
เอ่อเป็น Honda เค ยี่สิบสี่ ครับ
เฮ้ย นี่มันวัยรุ่นสาย S นี่
สนับสนุนโดย น้ำมันเครื่องเปอร์ตามิน่าฟาสตรอน น้ำมันเครื่องฟาสตรอน เข้าใจคุณ
ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกระบี่นะครับในรุ่นการแข่งขันนั้นเนี่ยจะมีรุ่น Pro Open นะครับเคยเห็นคุ้นชินกับรถการ์ตูนพวกนี้มาแล้วแต่ทีนี้เนี่ยวันนี้ผมจะพามาเจาะลึกลงไปเลยว่า ไอ้รถการ์ตูนเนี่ยมันมีแบบไหนบ้าง
เออ อยากรู้เหมือนกันพี่
แล้วมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
อ่าฮะ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นเนี่ยคันนี้นี่เพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยทำโดยอู่พี่วิทย์กับวิทย์เรซซิ่งโชว์
โห
จะเห็นได้ว่าช่วงหน้าเป็นปีก
ครับ
นะเห็นไหม อาจจะคุ้นเคยกันที่ข้างหน้าเป็นปีกแต่ในรุ่นนี้มันมีทั้งแบบปีกและแบบคาน
เพราะว่าดูจากภายนอกอะถ้าเป็นผมดูอะผมว่ามันไม่ต่างนะ
อ่ะ เนี่ยปีกนะเห็นไหมไม่ต่าง body แล้วมาดูคานนี่เป็นยังไงนี่
อ่า ครับ
นี่คานจะเป็นอย่างนี้
อ๋อเออว่ะต่างกันจริงว่ะ
ต่างกันเลยต่างกันหมดเลย
แล้วสองอย่างนี้มันมีแตกต่างกันยังไงพี่
เดี๋ยวไปเจาะกัน
โอเค เดี๋ยวไปดูเลยเลย
มา เอาครับนี่ผมเดินไปตามเจ้าของรถมาแล้ว
ครับ สวัสดีครับ ผมอาร์ตณัฐยุทธจันทรครับ
ครั้งนี้เป็นการแข่งครั้งที่เท่าไหร่ครับพี่
ครั้งนี้ก็เพิ่งมาลองรถครั้งแรกครับ
ครั้งแรก
ครับผม
ครั้งแรกก็ลงสนามนี่เลยเหรอ
พี่อาร์ต
ครับ
ถามจริงพี่อาร์ตไม่เคยแข่งรถออฟโรดมาก่อนเลย
ยัง ยังไม่เคยครับ
แล้วไอ้รถที่อยู่ข้างหลังในรถพี่อาร์ตเนี่ยจับครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกครับ ยังไม่ได้ซ้อมเลย
การขับรถปีกนกเนี่ยเนี่ยพี่วิทย์ทำมาให้เป็นปีกนกเนี่ยขับแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
ครับ ครับ เอ่อปีกนกมันก็ค่อนข้างให้ตัวได้ดี
ให้ตัวได้ดี
ครับความนิ่มนวลมันก็จะเยอะกว่า
อ๋อเวลาพี่เข้าไปในเส้นทางที่มันมันโหดมันอะไรเงี้ยมันจะสามารถ
ครับ ครับ
soft
ใช่ครับ
soft ได้มากกว่า
ครับ
แล้วส่วนของเครื่องยนต์นะครับเครื่องนี้
เครื่องยนต์ตัวนี้เป็น สาม เอส ครับ
สาม เอสมีอะไรหมกเม็ดไหมพี่
ครับ ก็มี
ก้านข้อลูก
ครับมีนิดหน่อยครับ
ไม่นิดนะพี่ผมดูแล้วถ้าถ้าถ้าทำออกมาจากอู่พี่วิทย์นี่ผมว่าไม่นิดแล้วก็เอาเป็นว่ามันจะมีใน
พวกพวกแคมพวกอะไรกับพวกพวกนี้ <laughs>
step ของมัน
ครับ
กล่องเอ้ยก้านลูก
ครับกล่องโมเทค
โมเทคกล่องโมเทคอืมโมเทคครับยอดนิยมครับสำหรับออฟโรด
ครับครับ
โมเทคนี่ไม่อยู่ในรถออฟโรดแล้วเหรอเนี่ย
แม่งอยู่แม่งอยู่ตั้งแต่ทางเรียบยันออฟโรดเลยแล้ว air rocker คันนี้มีไหม
air rocker มีหน้าหลังครับ
air rocker หน้าหลังนะครับยางที่พี่เลือกใช้ตอนนี้ไซส์อะไรพี่
เป็นบาดักสามสิบห้าครับ
บาดักสามสิบห้าแล้วเคยเบ่งใหญ่สุดได้ประมาณเท่าไหร่สามเจ็ด
ครับ อันนี้เคยลองแค่สามสิบห้ากับสามสิบสาม
สามห้ากับสามสามแต่ยังไม่เคยเบ่งขึ้นไปถึงสามสิบเจ็ดอ๋อก็คือยังเป็น
ครับ ยังไม่เคยครับ
step ไซส์เล็กอยู่ยางสามสามกับสามห้าเพราะว่าการใส่ยางไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กเนี่ยการจูนก็จะคนละแบบกันถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วตื่นเต้นไหมพี่กับการขับครั้งแรกวันนี้
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
เอางี้นะผมมาแอบมองพี่อาร์ตอยู่
ครับ
ขี่ดีมาก เขาเรียกว่าขนาดครั้งแรกนะใจเย็นขับได้ใช้อุปกรณ์เป็นพี่อาร์ตผมเชื่อว่าต่อไปพี่มีอันดับแน่นอน
ครับ ครับผม
อันนี้ให้พี่อาร์ตพาเดินดูตัวรถหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างอ่ามามามา นี่ครับอย่างที่พี่อาร์ตบอกบาดัก นะครับเป็นเป็นยางลายตัวใหม่นะครับของมังมาเลนี่สามสิบห้าครับไซส์สามสิบห้าเราจะดูจากข้างไซส์นี้ได้ใช่ครับสามสิบห้าจะอยู่จะอยู่ประมาณนี้นะ
นี่ครับ
นี่เลยมันจะอยู่ประมาณนี้สาม สามสิบห้านะครับ นี่ภายในครับ พี่อาร์ตใช้เป็นเบาะอะไรสปาโก้
เป็นสปาโก้ครับตัวนี้
มันมันจะยังไงพี่มันจะกระชับตัวใช่ไหม
ครับมันกระชับตัวดีครับ
อ๋อมันห่อตัวดีหมดเลย belt นะครับอย่างที่เห็นก็คือห้าจุดหมดนะครับนี่อุปกรณ์ครับ
ห่อตัวดี ครับ ครับ
สำคัญที่สุดในการแข่งออฟโรดอันนี้อันนี้เอาไว้คุมสลิงถูกต้องไหมครับอันนี้เป็นกฎบังคับเลยถูกต้องไหมครับพี่
ใช่ครับผ้าคลุมคลุมวินครับ คลุมสลิงวินฮะใช่ครับ
มาต่อมาด้านหลังครับนี่นี่นี่ coilover โช้คครับ ช่วงล่างเป็นของยี่ห้ออะไรพี่
เป็นพับบิดครับ
ฮอตบิดครับ
ครับ
ยี่ห้อยอดนิยมในวงการออฟโรดเรานะครับจะเห็นได้ว่ามีสมอบกด้วย
ครับ
แต่ถ้าหิวน้ำกินน้ำได้นะ <laughs> นี่ครับ low winch ตอนนี้ใส่ได้กี่เมตรครับพี่
หกตัวตัวนี้ตอนนี้ใส่อยู่หกสิบเมตรนะแต่น่าจะใส่ได้ประมาณเจ็ดสิบกว่าเมตรได้
หกสิบเมตรครับปกติแล้วมาตรฐานบ้านเราเนี่ยใส่กันอยู่ได้ประมาณห้าสิบเมตร
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าพี่วิทย์ทำรถมาให้เนี่ยใส่ไว้เผื่อเหลือไว้เลยหกสิบเมตรแน่นอนนะครับหม้อน้ำก็ย้ายมาอยู่หลังเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ ครับ
โช้ค โอ้สวยจริงๆนะ เป็น arm หลังครับอย่างนี้เขาเรียกข้างหลังนี่เขาเรียกเป็นอะไร four link
เขาลิงก์
อ่า four link เนี่ยคือการยืดยุบจะค่อนข้างเยอะกว่าหลังที่เป็นคาน
ใช่ครับ ครับ
การให้ตัวนะครับการบิดตัวการอะไรเนี่ยจะทำได้ดีกว่าช่วงหลังที่เป็นคานเขาจะเรียกกันว่าหลังลิงก์ หน้าปีกหลัง four link ใช่ไหมครับพี่พี่อาร์ตครับโอ้โหนี่ครับสุดยอดครับถ้าผมอยากจะเห็นคันนี้วิ่งเยอะๆเนี่ยผมสามารถติดตามพี่อาร์ตได้ที่ไหนพี่
ครับ ใช่ครับ อ่าดูได้ใน Facebook ก็ได้ครับ
อ่ะบอกได้เลยพี่ Facebook ชื่ออะไรครับพี่
R A R Z Z R ณัฐยุทธครับ
A R Z Z Art นะครับณัฐยุทธนะครับ search เข้าไปได้เลยแล้วเข้าไปกดติดตามไว้นะครับ
ครับ ครับผม ครับ
ครับตอนนี้เรายืนอยู่กับนักแข่งที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วบอกเลยว่าอายุน้อยอย่างเงี้ยคว้าแชมป์มาแล้วนับไม่ถ้วนครับ สวัสดีน้องปากันแนะนำตัวกับกล้องหน่อยแนะนำตัวกับกล้องหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
ชื่อจริงนามสกุลจริงว่าไปเลย
คุณากรใจเอื้อ ชื่อเล่นชื่อปาล์มนะครับ
ทีม
ทีมพัทยาขับ ช่างยักษ์เซอร์วิสอ่า พี ที ที โพมาครับผม
โอ้โหทีมนี้นี่รับประกันแน่เลยพัทยาขับตอนนี้นะครับคันที่น้องปักใช้แข่งอยู่เนี่ยมันจะต่างกับคันอื่นที่เราเห็นในสนามทั่วๆไปเพราะว่าคันน้องปักเนี่ยเป็นคานหน้าหลังอ่าเดี๋ยวให้น้องปักอธิบายหน่อย รถคานกับรถปีกเนี่ยมันต่างกันยังไงทำไมลาย challenge น้องปักถึงเลือกเป็นคานมาใช้ครับ
เอ่อคานเนี่ยมันจะ มีความยืดหยุ่นน้อยกว่าครับ คือมันเป็นคานแข็งเวลาไปมันจะไปทั้งหมด เวลาสมมติมีอะไรเป็นถ้ำอย่างเงี้ยมันจะไม่มุด
อืม คือเอาง่ายๆเวลาเรากระแทกขึ้นเนี่ยมันจะง่ายกว่าปีก
ผม ใช่ครับ
ปีกเนี่ยถ้าตามความเข้าใจที่ปักบอกมาคือมันจะซุกเข้าไปถูกต้องไหมคำว่าซุกคืออะไรมันจะปีกมันปีกมันยุบลงไปแล้วมันจะซุกเข้าไปเนี่ยการที่กระจะกระเด้งขึ้นเนี่ยคานจะทำได้ดีกว่าในลาย
ถูกครับ
challenge นะครับแล้วถ้าเป็นใน section ของลายความเร็วอะคานกับปีกเนี่ยอันไหนจะดีกว่ากัน
เอ่อปีกจะดีกว่าครับ เพราะว่าปีกมันอิสระ มันแล้วแต่ข้างเลยครับผม
ให้ตัว ได้กว่าการ soft ลงมาเนินด้วยความเร็วจะทำได้ดีกว่าต้องบอกนะครับว่าปักเนี่ยมีรถสองคันอีกคันนึงเนี่ยจะเป็นปีกแต่อีกคันปีกเนี่ยปักจะใช้ไว้ในสำหรับรายการ Trophy ที่ใช้ความเร็วถูกต้องไหมฮะอ่าแต่บอกว่าปักปักบอกว่าชอบขับแบบนี้มากกว่ามันกว่าอ่าเดินดูรถกันหน่อยตอนนี้เอาเริ่มจากยางก่อนเลยปักยางตัวนี้ปักใช้ยี่ห้ออะไรอยู่ตอนนี้
เอ่ออาเซล่าครับ
อาเซล่าครับอ่ายังไม่ค่อยคุ้นหูกันเท่าไหร่ครับอาเซล่าตัวนี้ยางอยู่ไซส์ขนาดไหนครับตอนนี้
เอ่อมีสองไซส์ครับมีสามสิบห้ากับสามสิบเจ็ด
ก็คือว่าอยู่ที่ว่า S ไหนยากง่ายเราก็จะเลือกสับสับใส่ถูกต้องไหมครับสามสิบห้ากับสามสิบเจ็ดถูกต้องไหมอ๋อ
ครับผม
อ่าเดินดูตัวรถนิดนึงนี่ครับให้ปักอธิบายนิดนึง คานหน้านี่ครับอย่างที่เห็นนี่ครับโช้คตัวนี้ใช้เป็นของอะไรอยู่
เอ่อฟ็อกครับ ของฟ็อก
Fox นะครับโช้คตัวนี้เป็นของ Fox นะครับนี่ เป็น coilover โช้คด้วยถูกต้องไหมครับเป็น coilover โช้คนี่ครับคานหน้าจะต่างกับปีกยังไงถามว่าทอเวลามันเด้งขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันจะไปทั้งแพถูกต้องไหมมันจะเด้งทั้งสองข้างปึ้งขึ้นไปพร้อมกันในการปะทะหน้าเดินเนี่ยจะดีกว่าปีกมันจะไม่ซุกนะครับอ่าเดินมาดู นี่ครับจะเห็นได้ว่ารถปักนะครับ นี่คืออะไรปัก
roll bar ครับเอาไว้รูดต้นไม้
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ roll bar เอาไว้ลูดต้นไม้
ครับผม
ผมอยากให้เห็นรอยมันใช้งานได้จริงครับ ถามว่ามีผลดีตรงไหนคือ body ไม่เป็นไรครับนักแข่งในรถปลอดภัยจะเห็นร่องรอยได้ครับคันอื่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะซ่อนในหมดจะเห็นนะจะเป็น roll bar ในแต่นี่ครับเขามีการ์ดข้างนอกมาเพื่อป้องกัน body ต้องบอกว่า body ของพัทยาขับสวยทำได้สวยมากคันนี้นะครับนะเข้ามาดูข้างในกันต่อนะ ปักปักปักสงสัยสงสัยไอ้ตรงหัวเกียร์นั่นน่ะอะไร
เอ่อ
เออไอ้ตรงหัวเกียร์นั่นอะไร
อุปกรณ์ควบคุมวินครับผม
อ๋อปกติคือถ้า winch ไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะเป็นแบบสวิตช์แยกอยู่ตรงนั้นนะคือ
ครับผม
อันนี้ทำไมถึงไว้ตำแหน่งนี้เพราะ
เพราะว่าเวลาเราจอดรถเนี่ยเราต้องอาจจะต้องใส่เกียร์ว่างหรือว่าเกียร์ถอยเพื่อแต่งตัวครับ
อ๋อ
แล้วเวลาเราปลดฟรีเพื่อให้ดึงวินเนี่ยเรา มันต้องเร็วอะครับ
คือถ้าเข้าใจง่ายก็คือความถนัด ใช่ไหมมันมันสะดวกต่อการใช้งานเราสมมุติว่าต้องบอกงี้ครับเวลาแข่งเนี่ยเกียร์เนี่ยมันต้องสับตลอดถูกต้องไหมครับแล้วถ้าปุ่มเกียร์ปุ่ม
ถูกต้องครับ
winch เนี่ยมันมาอยู่ตรงเกียร์เนี่ยความถนัดของนักแข่งเนี่ยมันจะใช้งานได้ง่ายและเร็วนะครับมันเป็นอีกเทคนิคหนึ่งของทางทีมพัทยาขับครับมามาสู่ดูดูโทนด้านท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปท้ายข้างบนนี่อะไรเนี่ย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  นี่คืออะไร
อุปกรณ์พิเศษครับ
อุปกรณ์พิเศษบอกได้ไหมว่ามันคืออะไร
เอ่อ <laughs> เอาไว้เอาไว้ใส่บันไดครับ
อ๋อคือเป็นจุดยึดบันได
ครับผม
ถามว่าเวลา ทำไมถึงนักแข่งต้องเอาบันไดลงมาด้วยเวลามันเป็นหน้าผาเห็นไหมครับเนินหน้าผาอย่างนี้นะบางทีเนี่ยนักแข่งเขาเอาบันไดพาดอย่างนี้เลยครับ เพื่อขึ้นอ่ามันจะไปได้ง่ายกว่าเป็นนี่ก็เพิ่งเคยเห็นนี่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันโอ้โหแน่นอนจริงพร้อมมีครับคันนี้มาดูด้านหลังครับ โอ้โห เดินมาด้านหลังนี่สิ่งที่ผมเห็นอย่างแรกเลยประทับใจเลยนี่ครับนี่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 เลย สุดในรุ่นครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่าสุดในรุ่นที่สุดคือเรื่อง winch ครับกิ๊กกระปิ้นตัวนี้ คันนี้นะผมบอกได้เลยนะปักครับจริงเปล่าผมได้ข่าวมา ว่าคันนี้สามารถใส่ low winch ได้ถึงร้อยเมตร
จริงครับ
ป้าปัก คนอื่นเขาใส่ได้ห้าสิบมึงใส่ร้อยเหรอก็แดกเขาดิ
ร้อยร้อยเมตรนี่โคโคไม่วิ่งตาเหลือกเลยเหรอ
อันนี้
ร้อยเมตรนี่คือระยะไกลครับผมจำได้คำหนึ่งน้องปักนี่เป็นลูกชายของพี่ปุ๊พี่ปุ๊พูดกับผมมาคำหนึ่งว่า
อ่ะฮะ
มึงจำไว้ กรรมการทำอะไรกับมึงไว้มึงต้องกลับไปทำการบ้านและมาปีใหม่ผมจำแม่นเลยจริงไหมพ่อพูดคำนี้จริงไหมนี่ครับ
ครับผม
เห็นไหมครับถาดวินค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วโลเนี้ยสามารถใส่ได้ร้อย แล้วปักบอกอีกว่าถ้าร้อยยังไม่พอนะผมมีเชือกอีกห้าสิบผมมีเชือกอีกร้อย
ผมว่าผมว่าแค่นี้มึงไปได้ทุกที่แล้วแหละ
คือ นู่นอ่ะวิ่งกันปักซอยได้อ่ะเอาผมบอกเลยว่าคันนี้วิ่งกันปักซอยได้เราดูวิ่งกันไปแล้ว
ใช่
สงสัยมากเลยหัวใจของคันนี้ใช้เครื่องยนต์อะไร
เอ่อเป็น Honda เค ยี่สิบสี่ ครับ
เฮ้ยนี่มันวัยรุ่นสาย S นี่
เด็กเคเหรอเราอ่ะเด็กเคยี่เหรอยี่สิบสี่ด้วยนะไม่ใช่ยี่สิบธรรมดาเคยี่สิบสี่ด้วยนะ
ครับ
แรงไหม
โหแรงมาก
สมัยก่อนปั๊กขับอะไรอยู่ สาม เอส
ครับ สาม เอส ครับ
ข้อแตกต่างระหว่าง สาม เอส กับกับ เค ยี่เนี่ยมีอะไรมั้งเอาจากปลายเท้าที่ปักสัมผัสได้เลย
คือรอบมันจะมาเร็วกว่าครับเอ่อ torque อะไรต่างๆมันมาเร็วกว่า สาม เอส ครับ
คือขยายความจากปื้มหน่อย K เนี่ยคือต้องบอกว่าถ้าภาษาบ้านๆเราคือตามตีน ตามเท้าเลยกดมาอะไรมาคือมันดีอย่างตรงไหนเวลาคุณอยู่กลางเนินหรืออะไรเนี่ยคุณสามารถกระทืบเพื่อให้รอบให้
ครับผม
torque มาได้หมดเลยกับ สาม เอส เนี่ยมันต้องรอใช่ไหม
ต้องรอบสูงครับต้องขี่รอบสูง
วิ่งรอบสูงอย่างเดียวคือรอบต่ำเนี่ยถ้าคุณลงมาเหี่ยวเนี่ยเครื่องมันจะเหี่ยวลงทันทีใช่ไหมครับต้องวิ่งรอบสูงเขาเรียกว่าคนขับ
ครับผมมันจะไม่มีแรงเลย
สาม เอส ตีนต้องเหมือนเหมือนเป็นตะคริวอะตอดตอดตอดตลอดกับการ K เนี่ยคือคุณจะเติมเมื่อไหร่ก็ได้มาได้ทันทีโอ้โหมีหน้าแล้ว
ครับผม
step จาก K แล้วเนี่ยจะหันไปคบอะไรอีกไหมหรือว่าสุดแล้ว
ยังอาจจะมีแผนการในอนาคตครับ
อ๋อนึกว่าเบื่อแล้ว K ยี่หันไปคบ อี วี อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะโอเค อีกหนึ่งเรื่องนะครับในการแข่งขันที่เราจะพูดไม่พูดถึงไม่ได้เลย co-driver ครับปกติเราจะสัมภาษณ์นักแข่งมาแล้วนะครับวันนี้เราจะยืนอยู่กับ co-driver นี่ครับ co-driver หนึ่งใน top five co-driver ที่เร็วที่สุดในเมืองไทยครับนี่ครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่
สวัสดีครับ เอโคราชครับ ไพฑูรย์รัตกลางครับ
พี่เอโคราชตอนนี้พี่เอนั่งให้กับทีมอะไรครับพี่
พัทยาขับครับ
นี่ครับโลโก้เด่นๆเลยครับพัทยาขับพี่เอนี่นั่งให้กับน้องปักอยู่นะครับพี่เอผมอะสงสัยมานานแล้วผมไม่เคยถามเลย
ครับ
หน้าที่ co-driver ทำอะไรมั่งในรถ
ก็มีดึงเบรกมือ
อ่าเบรกมือ
ครับ
และมีอะไรอีก
เวลาวินก็ลงไปวิน
ลงไป winch อ่าคอยควบคุมนักแข่งด้วยแล้วส่วนมากเราจะสั่งนักแข่งหรือนักแข่งสั่งเรา
ครับ เอ่อ
แล้วแต่สถานการณ์
แล้วแต่ครับแล้วแต่เวลาวินเราก็พอเราล็อกวินเราเราคล้อง
อ๋อ
belt เราก็สั่งล็อกสั่งวิน
ครับ อืมแล้วคือเขาเรียกว่ามีบลูทูธสื่อสารกันอยู่ในรถ
ครับ ครับ มีครับมี
ผมถามหน่อยผมสงสัยอุปกรณ์ในรถพี่มานานแล้ว
ครับ
เนี่ยพี่ไอ้ที่ผมเห็นเนี่ย
อ๋ออันนี้เบรกมือซ้ายขวา
เวลาพี่นั่งเนี่ยคืออะไรพี่พี่อธิบายให้ผมฟังหน่อย
อันนี้เบรกมือซ้ายขวาครับ
เบรกมือซ้ายขวา
เลี้ยวเลี้ยวขวาดึงขวาเลี้ยวซ้ายดึงซ้าย
เฮ้ยมันแปลกคือในเอางี้ในรถเนี่ยบ้านเราเนี่ยจะมีเบรกมืออันเดียวแต่ในรถแข่งทำไมมันมีก้านสองอันคือยังไงพี่สมมติ
ก็เบรกแยกครับ
สมมติผมสมมติผมจะเลี้ยวซ้าย
ครับต้องดึงซ้ายเบรกแยกซ้ายขวา
อ๋อเบรกแยกสมมติผมดึงข้างเนี้ยปุ๊บเนี่ย
ครับล้อล้อล้อซ้ายจะหยุด
ยังไงพี่ อ๋อพอ
หยุดล้อเดียวครับล้อล้อนู้นไม่หยุดครับ
อ๋อคือจะหยุดหยุดล้อหลังล้อเดียวถูกต้องไหมครับ
แค่ ครับล้อเดียวครับ
ส่วนอีกข้างหนึ่ง
ก็หยุดล้อขวาล้อเดียว
หยุดหลังล้อเดียวอ๋อก็คือเลี้ยวได้เลยเหมือนขบวนพาเหรดถ้าเข้าใจง่ายคือเลี้ยวแล้วปุ๊บในวงแคบได้
อ๋อเหมือนมันมันมันจะกวาดออกไปเลยอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ
กวาดออกไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับเหมือนเหมือนกับรถดิฟครับ
อ๋อ ส่วนที่สองพี่ผมเห็นนะพอเวลาโคนั่งเนี่ยมันจะมีแผงอะไรไม่รู้อยู่บนหัวแล้วจะคอยกดตึ๊ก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 นี่ครับนี่ครับ
ครับ แอร์ล็อกครับ
นี่ครับ
ครับอันนี้แอร์ล็อก
นี่เขี้ยวเล็บ อ๋อ air lock เนี่ย
ครับ
เราจะเปิดตอนไหนครับพี่
ตอนที่รถ take ขึ้นเนินหรือว่าไปติดลมติดโคลน
อ๋อก็คือไอ air lock เนี่ยสามารถกดได้ทั้ง co-driver แล้วก็ driver ด้วย
ใช่ครับ
บางที co-driver ลงไป winch อยู่ driver ก็กดได้
ใช่ครับ
อ๋อแต่บางคนส่วนใหญ่เขาผมเห็น co กดหมดเลยนะ
ใช่ครับ
หลักขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้โหแน่นอน
เราจะคุยกันว่าเราใครจะเป็นคนกด
ครับ แล้วอุปกรณ์ที่พี่เอต้องเอาลงไปด้วยเนี่ยก่อนที่ทำการแข่งขันมีอะไรมั่ง
ก็ ก็มีแค่ครับมี
นี่
ตะขอ belt แล้วก็ผ้าคลุม
นี่ นี่ เขาเรียกว่าเชือกวิเศษครับไม่มีไม่ได้นะครับคุณไม่สามารถทำการ winch ได้
อันนี้สำรอง
อันนี้สำรองครับตะขอเนี่ยจะเห็นไหมครับจะเป็น
ครับ จะติดเลยจะติดไว้เวลาเราก็ดึงออก
นี่ติดไว้อันนี้เป็นสำรองครับพอถ้าตะขอหายเราสามารถเอามาเปลี่ยนได้ทำไมเป็นตัว
ครับ
S เนี่ยเพราะมันเกี่ยวด้านหนึ่งเกี่ยวใช้งานง่ายนะครับอีกหนึ่งอย่างครับนี่ครับ
มันใช้งานง่ายครับ ครับ
ไม่ใช่เสื้อกั๊กนะครับทุกท่าน เป็นผ้าคลุม winch ครับอ่านี่เป็นผ้าคลุม winch เนี่ยสวมหัวปุ๊บลงไปถึงคล้องได้เลยนะครับเป็นกฎข้อบังคับของผู้จัดนะครับถามอีกข้อพี่ นั่งกันมานานเนี่ยเคยทะเลาะกันในรถไหมแบบเฮ้ย
ไม่เคยครับ
มึงขับทางนี้ มึง winch อย่างนี้อะไรอย่างนี้มีไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยเหรอคือ
ครับไม่เคย
คุยกันรู้เรื่อง
ใช่ครับ
ใช่ไหมสื่อสารกันดีนี่ครับการสื่อสารของนักแข่งสองคนสำคัญที่สุดครับ
ครับ ครับ อันไหนดีก็คือแนะนำกัน
คือง่ายๆก่อนที่พี่จะแข่งเนี่ยพี่จะเดินดูลายถูกต้องไหมครับแล้วก็จะคุยกับป๊าก่อนว่าจะวิ่งยังไงจะวิ่งต้นไหนจะอะไรยังไง
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ว่าจะ จะเทคเกียร์ไหนจะวินต้นไหนคุยกันก่อน
อ๋อเขาเรียกว่าทำการบ้านกันไว้ก่อนครับพอเวลาลงไปถึงหน้างานการที่จะมีปากเสียงกันในไลน์เนี่ยน้อยมากครับ
ครับ
โอ้สุดยอดครับทีมนี้ต้องบอกเลยครับมีการทำการบ้านมีการวางแผนมากขอบคุณ
ครับ
เจ๋มากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
ท้ายนี้ครับอยากจะให้น้องปั๊กฝากผลงาน อยากจะติดตามน้องปักได้ที่ไหนมั่ง Facebook แฟนเพจหรืออะไรเงี้ยบอกได้เลยครับ
ก็มีทาง Facebook ปักครับครับเป็นภาษาไทย แล้วก็มีทาง YouTube ออฟโรดพัทยาขับครับผมเป็นภาษาอังกฤษครับ
อ๋อ Facebook นะครับปักนะครับปักครับภาษาไทยเลยตรงตัวเลยครับแล้วก็แฟนเพจไหนนะพัทยาขับ
เอ่อ YouTube ครับ
YouTube นะครับพัทยาขับนะครับเชื่อไหมครับว่าคลิปปักเนี่ยเคยทำยอดวิวสูงสุดขึ้นไปถึงสามสิบหกล้านวิวสุดยอดครับการแข่งขันสิบเซียนผมจำได้เลยมีอยู่คลิปหนึ่งโอ้โหขอบคุณมากครับปักครับ ก็เห็นกันไปแล้วนะครับสองคันที่เราพาไปชมกันมาเนื่องจากรายการนี้ต้องบอกเลยว่าการแข่งขันค่อนข้างที่จะ โหด
ใช่
แล้วนักแข่งเนี่ยจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เพราะว่าต้องเดินดูลายเดินดูอะไรด้วยแล้วรถแข่งในสนามนี้ต้องบอกว่ายังมีอีกเยอะนะฮะเรายังพาชมไม่หมดนะครับเพราะว่านักแข่งบางคนยังยุ่งยุ่งกันอยู่เราก็เลยไม่ได้พาไปยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับเสือเผ่นนะครับรายการดีๆที่จะพาทุกท่านนะครับเพ่นไปดูรถออฟโรดแต่ละภูมิภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นรถแข่งรถบ้านรถอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะเจาะให้ถึงถึงที่สุดนะครับ สำหรับเทปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสำหรับเสือเพ่นนะครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ
XO Autosport ขอเสนอรายการเสือเผ่น รายการที่จะพาทุกท่านไปล้วงลึกถึงสังคมออฟโรดในประเทศไทย ไปดูกันสิว่าแต่ละภาคแต่ละจังหวัดมีรถยนต์ออฟโรดเจ๋งๆ ซ่อนอยู่ที่ไหนกันบ้าง
อย่างลายอย่างเงี้ยเขาจะเรียกในวงการเขาเรียกว่า off road challenge ครับ challenge คืออะไรจะเป็นลายลักษณะไม่ใช้ความเร็วใช้ทักษะใช้อุปกรณ์ใช้ winch ใช้กึ๋นอ่าลักษณะอย่างนี้ บางคนบอกว่าไอ้สภาพสนามที่แห้งเนี่ยมันไม่โหดมันต้องเป็นโคลนเป็นขี้เลนเป็นนู่นไงเนี่ยหักเซียนหมดเลยไอ้แห้งๆเนี่ยโคตรโหดเลย มันไม่ใช่ตัวคนเดียว คุณต้องเอาทั้งเพื่อนไปด้วยคุณต้อง manage ทั้งทีมทั้งอะไรหลายๆอย่างแล้วเทคนิคของแต่ละทีมมันก็ไม่เหมือนกัน
ไม่ต้องไม่ต้องเนี่ยแปะแล้วโอเค
ออฟโรดมันจะเป็นเขาเรียกว่า ทำยังไงก็ได้ให้รถมันไม่สามารถไปได้อะ มันไม่มีรถประเภทไหนเราที่ไปได้ทุกที่
ดำเนินรายการโดย พี สี่ ภาค ณัฐอิทธิ์ยศสง่า สร้างสรรค์ความสนุกโดยเสือมืด